สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมารับฟังเรื่องราววิดีโอของยูทูบเบอร์ชาวเวียดนาม ที่ได้รับความนิยมจากชาวเวียดนาม มียอดผู้ติดตามของช่องอยู่ในระดับแสน subscribe โดยเขาได้ทำวิดีโอมีเนื้อหาว่าอีกไม่นานเศรษฐกิจเวียดนามจะเจริญแซงหน้าไทย ในอนาคตไม่กี่ปีข้างหน้า หลังจากที่วิดีโอนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็มีชาวเวียดนามได้มาแสดงความคิดเห็นในแง่มุมต่างๆทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เราไปฟังคอมเมนต์หรือความคิดเห็นของชาวเวียดนามกัน แต่ก่อนจะไปฟังคอมเมนต์กันเรามาฟังเนื้อหาในวิดีโอของยูทูบเบอร์ชาวเวียดนาม ที่ได้ทำคลิปออกมาเรามาฟังเนื้อหาในคลิปกันก่อนครับ โดยในคลิปวิดีโอได้เริ่มเรื่องว่า เป็นที่ทราบกันดีว่าประเทศไทยเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเวียดนาม โดยประเทศไทยได้รับการยอมรับว่าเป็นประเทศที่มีความเจริญและแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ ในอันดับต้นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งชาวเวียดนามก็มีความเห็นเช่นเดียวกัน แต่ชาวเวียดนามก็มีความต้องการจะให้เวียดนามพัฒนาเศรษฐกิจให้ก้าวหน้ามากกว่าไทย เพื่อที่จะได้แซงหน้าประเทศไทยไป จากความเจริญทางด้านเศรษฐกิจของเวียดนามในด้านต่างๆในปัจจุบัน ทำให้คาดการณ์ได้ว่าเศรษฐกิจเวียดนามกำลังเจริญไล่ตามประเทศไทย และในอนาคตจะแซงหน้าประเทศไทยไปได้ ดังนั้นในวิดีโอนี้จะมาแสดงเหตุผลว่า ทำไมเศรษฐกิจเวียดนามจะเจริญแซงหน้าไทยไปได้ในอนาคตอันใกล้นี้ อันดับแรกเลยคือเรื่องของประชากรของประเทศไทยและเวียดนาม ปัจจุบันประเทศเวียดนาม มีคนเวียดนามในประเทศ ทั้งหมดประมาณ 97 ล้านคน จากอัตราการเกิดของเด็กทารกในประเทศเวียดนามซึ่งอยู่ในอัตราสูง คาดว่าภายในปีพ.ศ. 2593 พลเมืองเวียดนามจะเพิ่มขึ้นเป็น 120 ล้านคน ซึ่งหมายความว่าในอนาคต เวียดนามจะมี ประชากรแรงงานในการผลิตสินค้าเพิ่มมากขึ้น สำหรับประเทศไทย เราทราบกันดีแล้วนะครับ ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ สังคมผู้สูงวัย คือเป็นประเทศที่มีคนแก่อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ โดยมีอัตราการเกิดของทารก เกิดใหม่ในประเทศไทยนี่อยู่ในอัตราที่ต่ำนะครับ ทำให้ในอนาคตนะครับประเทศไทยจะ มีภาวะขาดแคลนแรงงาน ในภาคการผลิตสินค้าต่างๆนะครับ โดยในวิดีโอกล่าวไว้ว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ระบุว่ากำลังแรงงานที่ลดลงจะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยลดลง ในระยะเวลาอีก 20 ปีข้างหน้า ปัจจัยเรื่องต่อมาที่ทำให้เศรษฐกิจของเวียดนามเจริญแซงหน้าประเทศไทยก็คือ เวียดนามได้ไปทำข้อตกลงทางการค้ากับประเทศต่างๆเพิ่มมากขึ้น ทำให้มีความได้เปรียบในการส่งสินค้าออกไปยังประเทศต่างๆได้เพิ่มมากขึ้น ตัวอย่างข้อตกลงทางการค้าที่เวียดนามได้ขยายเพิ่มขึ้นนะครับ เช่นข้อตกลงที่ครอบคลุมและก้าวหน้าสำหรับหุ้นส่วนภาคพื้นแปซิฟิก หรือเป็นภาษาอังกฤษคำย่อนะครับว่า CPTPP นะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับก็คือข้อตกลงการค้าเสรีกับสหภาพยุโรป หรือมีตัวย่อเป็นภาษาอังกฤษว่า EVFTA นะครับ ปัจจัยเรื่องต่อมาที่ทำให้เศรษฐกิจของเวียดนามเจริญแซงหน้าประเทศไทย คือการเพิ่มขึ้นของ GDP ของประเทศเวียดนาม GDP ต่อหัวของเวียดนามเพิ่มขึ้น 3 เท่าจากเดิมประมาณ 600 เหรียญสหรัฐต่อปีต่อคนในพ.ศ. 2548 เพิ่มขึ้นเป็นเกือบ 2,800 เหรียญสหรัฐต่อคนต่อปี ในพ.ศ. 2563 รายได้ที่เพิ่มขึ้นทำให้ผู้บริโภคมีกำลังซื้อเพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันชนชั้นกลางในประเทศเวียดนามเพิ่มขึ้น เป็น 13% ของพลเมืองทั้งประเทศ และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 26% ภายในปีพ.ศ. 2569 จากอัตราการเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วของชนชั้นกลางในประเทศเวียดนาม ทำให้การใช้จ่ายเงินของชนชั้นกลางที่เพิ่มขึ้น นำไปสู่การเพิ่มขึ้นในการใช้จ่ายเงินทางสังคมทั้งหมด และเป็นผลให้การเติบโตทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น ปัจจัยเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของเสถียรภาพทางการเมือง ประเทศไทยนับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยก็มีความไม่สงบทางการเมืองเกิดขึ้นเป็นระยะ ในช่วง 20-30 ปีจากอดีตมาถึงปัจจุบันประเทศไทยก็มีเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองเกิดขึ้น มีการประท้วงทางการเมืองมีการก่อการจลาจล ทหารออกมาทำการปฏิวัติยึดประเทศเป็นระยะระยะ ล่าสุดก็คือการปฏิวัติเมื่อปีพ.ศ. 2557 เป็นการปฏิวัติเกิดขึ้นเป็นครั้งที่ 13 ในประเทศไทย นอกจากนั้นประเทศไทยยังมีปัญหาเรื่องการก่อการร้ายใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เรื่องการแบ่งแยกดินแดน ในขณะที่ประเทศเวียดนามมีเสถียรภาพทางการเมืองที่มั่นคง ไม่มีการปฏิวัติรัฐประหาร ไม่มีการก่อการร้ายจากฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล เสถียรภาพทางการเมืองของประเทศเวียดนามเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่ง ที่ช่วยให้เวียดนามเป็นที่สนใจของผู้ผลิตและนักลงทุนจากต่างชาติ ปัจจัยต่อมาก็คือเรื่องที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนามตั้งอยู่ใกล้เส้นทางการค้าทางทะเลที่สำคัญของโลก จึงทำให้ประเทศเวียดนามมีโอกาสที่ดีในการพัฒนาการขนส่งทางทะเล โดยเฉพาะด้านบริการโลจิสติกส์ ประเทศเวียดนามทางด้านตะวันออกนั้นอยู่ติดกับชายฝั่งทะเล ซึ่งเป็นสะพานการค้าที่สำคัญ มีเส้นทางเดินเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกเดินผ่านบริเวณทะเลตะวันออกของเวียดนาม และมีเส้นทางการเดินเรืออื่นๆอีกหลายเส้นทาง โดยเฉลี่ยแต่ละวันจะมีเรือบรรทุกสินค้าผ่านบริเวณตะวันออกของเวียดนาม 200 ถึง 350 ลำ โดยเป็นเรือบรรทุกสินค้าที่บรรทุกน้ำหนักได้มากที่สุดถึง 5,000 ตันต่อลำ หรือมากที่สุด 30,000 ตันต่อลำ ครับนี่คือเนื้อหาในวิดีโอของยูทูบเบอร์เวียดนาม จากที่เราฟังมาเราจะสรุปได้ว่า วิดีโอนี้ก็นำเสนอในสิ่งที่เป็นปัจจัยบวก หรือเหตุผลที่จะมาส่งเสริมหรืออ้างว่าจะเป็นปัจจัยทำให้เศรษฐกิจเวียดนามแซงหน้าไทยไปได้นะครับ หรือเรียกว่าอวยกันสุดๆเลยครับ ว่าเวียดนามมีปัจจัยที่จะมีเศรษฐกิจแซงหน้าไทย มีอะไรดีๆกว่าประเทศไทยนะครับ ต่อไปเราจะมาฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้จบลง จะมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ คอมเมนต์แรกเลยนะครับ ได้กล่าวไว้ว่าถ้านำ GDP รวมของทั้งสองประเทศ และอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเฉลี่ยของทั้งสองประเทศ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา แล้วมาพลอตเป็นเส้นกราฟเพื่อให้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน จากเส้นกราฟที่ได้เราจะทำนายแนวโน้มได้ว่า จะต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย 10 ปี GDP รวมของเวียดนามจึงจะแซงหน้าไทย แต่ถ้าเราคำนวณ GDP ต่อหัวมันจะใช้เวลามากกว่า 10 ปี ไปอีกยาวไกล จึงจะแซงหน้าไทยได้ สิ่งที่เป็นจริงในเวลานี้คือเศรษฐกิจของเวียดนามในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ไม่ได้เติบโตอย่างแข็งแกร่งอีกต่อไป ไม่เหมือนในอดีตตอนที่เวียดนามเข้าร่วม WTO ครั้งแรก คอมเมนต์ต่อไปครับ ความทุกข์ทรมานหรือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามที่มีผลต่อการเจริญของเศรษฐกิจ คือการมีเรื่องเลวร้ายต่างๆมากมายเกิดขึ้นในสังคมเวียดนาม ทั้งการโจรกรรมต้มตุ๋น การคดโกงต่างๆ และอีกเรื่องคือคนเวียดนามไม่นิยมใช้สินค้าที่ผลิตในประเทศเวียดนาม ชอบใช้สินค้าที่ผลิตจากต่างประเทศ เช่นสินค้าของไทย จะเป็นที่นิยมของคนเวียดนามมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันเคยไปเที่ยวเมืองไทย ฉันยอมรับว่าคนไทยมีทัศนคติและมีอัธยาศัยที่ดีมากกว่าคนเวียดนาม ประเทศไทยไม่เหมือนเวียดนาม ซื้อสินค้าไม่ต้องกลัวว่าคนขายจะโกง การขโมยและการต้มตุ๋นมีน้อยกว่าเวียดนามมาก ดังนั้นนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเลือกมาเที่ยวเมืองไทยแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปครับ เรื่องจริงที่คนเวียดนามรับรู้กันโดยทั่วไปก็คือ เวียดนามยังตามหลังไทยไม่ต่ำกว่า 20 ปี อีก 20 ปีเวียดนามถึงจะแซงหน้าไทยไปได้ บอกตามตรงอย่าได้โกรธฉันจนเอาก้อนหินปาใส่ฉันที่พูดเรื่องจริง เพราะฉันอยู่เมืองไทยมา 5 ปีแล้ว ฉันจึงเปรียบเทียบความเจริญของทั้งสองประเทศได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ คุณไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่ให้ดูปัญหาภายในประเทศเวียดนามก่อน มีการคอร์รัปชัน ขยะเกลื่อนเมือง เสียงรถดังรถติด ประชาชนไม่มีวัฒนธรรมในการเข้าคิว มีการหลอกลวงต้มตุ๋นนักท่องเที่ยว คนต่างชาติที่มาเวียดนามแล้วไม่อยากกลับมาอีก ยูทูบเบอร์บอกว่าเวียดนามมีแต่สิ่งดีๆ แต่ก็ไม่ได้มีการทำอะไรกับเรื่องไม่ดีเหล่านี้เลย คอมเมนต์ต่อไปครับ หากการพัฒนาเศรษฐกิจของเวียดนามเป็นอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เวียดนามจะแซงหน้าไทยได้ภายในปีพ.ศ. 2573 คอมเมนต์ต่อไปครับ บอกว่ามั่นใจได้ว่าจะใช้เวลาประมาณ 40-50 ปี เวียดนามจะมีเศรษฐกิจเจริญไล่ตามทันประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นเรื่องยากสำหรับเวียดนามที่จะเอาชนะประเทศไทยได้ในเวลาอันสั้น คอมเมนต์ต่อไปครับ ถ้าผมเป็นคนเวียดนาม ตอนนี้ผมคงวิตกกังวล หัวเราะไม่ออกกับเศรษฐกิจของเวียดนามในเวลานี้ ผมเลยไม่เข้าใจว่าทำไมยูทูบเบอร์ถึงมั่นใจขนาดนี้ และไม่รู้สึกถึงความเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจของเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปบอกไว้ว่า ขี้คุยจัง ประเทศไทยก็ไม่ได้หยุดชะงักรอคุณหรอกนะ เก่งจริงก็ตามมาอย่ามัวแต่โม้ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าฉันหวังเช่นนั้น แต่อาจต้องใช้เวลาอีก 170 ปี คอมเมนต์ต่อไปครับ คงต้องใช้เวลาอีก100 ปี เวียดนามจึงจะเจริญเท่ากับประเทศไทยในปัจจุบันนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ เวียดนามยังไม่เข้าสู่ประเทศอุตสาหกรรมใหม่ จะแซงไทยได้อย่างไร คนเคยมาไทยแล้วอยากแซงหน้าไหม บริการมีครบทุกอย่าง เวียดนามยังตามหลังอยู่มาก คอมเมนต์ต่อไปก็ได้กล่าวไว้ว่า อนาคตเวียดนามจะแซงไทยได้ นั่นคือสิ่งที่คนไทยต้องยอมรับ แล้วก็มีคนมาถามในคอมเมนต์นี้ว่า จากนี้ไปประมาณกี่ปีคะ แล้วก็มีคนเวียดนามอีกคนนึงมาตอบคำถามว่า หลายร้อยปี คอมเมนต์ต่อไปครับ คนเวียดนามมีความตั้งใจและความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะเติบโต ไม่นานอย่างน้อยที่สุดใน 10 ปีเวียดนามจะแซงหน้าไทยในหลายๆด้าน เช่นเศรษฐกิจกีฬาและสาขาอื่นๆอีกมากมาย รอดูกันได้เลย คอมเมนต์ต่อไปครับ ได้บอกไว้ว่า หวังว่าเวียดนามอีก 50 ปี เศรษฐกิจจะเป็นแบบไทยในทุกวันนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ อนาคตเท่านั้นที่เราจะแซงประเทศไทยไปได้ แต่ตอนนี้ยังอีกยาวไกล เรายังตามหลังประเทศไทยอยู่ และเราต้องเติบโตไปอีก 10 ปี ถึงจะสามารถตามทันประเทศไทย GDP ต่อหัวของเวียดนามยังไม่ถึงครึ่งของไทยด้วยซ้ำ ใครเคยมาเมืองไทยจะรู้ว่าเวียดนามแย่กว่าประเทศไทยขนาดไหน ปัจจุบันมี YouTube หลายช่องที่มีวิดีโอชื่นชมประเทศเวียดนาม แต่เราไม่ค่อยพูดถึงจุดอ่อนของประเทศเวียดนามของเรา คนส่วนใหญ่แค่ชี้ถึงจุดแข็งของเวียดนาม และลืมจุดอ่อนของเราไป คอมเมนต์ต่อไปครับ ตอนนี้เวียดนามพัฒนาประเทศมาถึงระดับที่ดีมากแล้ว แต่จะเจริญแซงไทยต้องใช้เวลาอีก 20 ปี โดยมองที่การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศในอีก 10 ปีข้างหน้า เวียดนามจะแซงประเทศไทยไปได้ เพราะเวียดนามลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทั้งประเทศตั้งแต่เหนือจรดใต้ ส่วนประเทศไทยมีการลงทุนพัฒนาในโครงสร้างพื้นฐานอยู่แต่ในกรุงเทพ ในอีก 10 ปีข้างหน้าจะเห็นผลจากการลงทุนของเวียดนาม ทางประเทศของเวียดนามจะเจริญเท่าเทียมกัน แต่ประเทศไทยจะมีความเจริญเฉพาะในกรุงเทพเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปครับ คนไทยเคยได้ยินคำพูดและบทความเหล่านี้เมื่อ 20 ปีที่แล้ว จนถึงทุกวันนี้เวียดนามก็ยังแซงไทยไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ โครงสร้างพื้นฐานต่างๆในประเทศเวียดนามยังห่างไกลจากประเทศไทย เช่นถนนหนทางรถไฟไฟฟ้าทางด่วนยังมีน้อยเมื่อเทียบกับประเทศไทย ระบบไฟฟ้าประปาที่เวียดนามมีเหตุการณ์ไฟฟ้าดับบ่อยๆ เนื่องจากมีไฟฟ้าไม่พอในการใช้ สำหรับคอมเมนต์นี้ก็ได้มีชาวเวียดนามมาให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไม่ใช่สิ่งสำคัญในการตัดสินถึงความเจริญของประเทศ สิ่งสำคัญคือรายได้ของประชาชน ประเทศมีเงินคงคลังที่แข็งแกร่ง ประชาชนมีอาหารบริโภคอย่างเพียงพอ ได้รับการศึกษาที่ดีและได้รับการดูแลสุขภาพที่ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าในการวัดความเจริญของประเทศเวียดนาม มากกว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ คอมเมนต์ต่อไปก็มีชาวเวียดนามมาให้ความเห็นว่าการที่จะทำให้เวียดนามเจริญก้าวหน้าไปนั้น ความสำคัญอยู่ที่คุณภาพของคนที่มาบริหารประเทศ เวียดนามมีอาจารย์เป็นจำนวนมากที่จบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์ ได้ใบปริญญามาแค่แผ่นกระดาษ แต่ไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรให้ประเทศได้ ให้ยูทูบเบอร์มองความเป็นจริงก่อนพูด คอมเมนต์ต่อไปบอกไว้ว่าเศรษฐกิจ 2,000 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับว่าผลิตเองหรือเป็นการลงทุนจากชาวต่างชาติในการผลิต ถ้าเป็นสินค้าที่ชาวต่างชาติมาลงทุนผลิตในประเทศเวียดนาม เมื่อได้กำไรชาวต่างชาติที่เป็นผู้ลงทุนก็จะนำเงินกลับไปประเทศของเขา แม้ว่า GDP ที่คำนวณได้ของเวียดนามจะมีค่าสูง แต่เป็นการบริโภคสินค้าจากบริษัทต่างชาติ การคิด GDP จึงต้องคำนึงถึงความเป็นจริง การบริโภคสินค้าของประชาชนเป็นการซื้อสินค้าจากโรงงานของคนเวียดนาม หรือเป็นโรงงานของชาวต่างชาติที่มาลงทุนในเวียดนาม แล้วนำกำไรที่ได้ส่งกลับประเทศของเขา ค่า GDP ที่ได้จะต้องเป็นการคิดคำนวณที่สะท้อนถึงการพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง และการใช้จ่ายเงินเพื่อการลงทุนของนักธุรกิจชาวเวียดนาม ต้องเป็นการลงทุนในการผลิตสินค้า ไม่ใช่นำเงินไปลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์ เพื่อการเก็งกำไร คอมเมนต์ต่อไปครับ บอกว่าประเทศสหรัฐอเมริกาหารายได้เข้าประเทศโดยการส่งออกด้านโน้ตฮาวและเทคโนโลยี ไม่ได้มีรายได้หลักหรือกำไรมาจากการใช้วัตถุดิบในการผลิตสินค้า อเมริกาว่าจ้างผลิตสินค้าแบรนด์เนมของอเมริกา จากฐานการผลิตประเทศอื่นแล้วนำสินค้าไปขายทั่วโลก อย่างเช่นบริษัทของ Apple ถ้า GDP ที่คำนวณได้จะเป็น GDP ในนามของประเทศผู้ผลิต แต่ในความเป็นจริงแล้วผลกำไรทั้งหมดตกเป็นของสหรัฐอเมริกา เป็นตัวอย่างการคำนวณ GDP ของเวียดนามว่าเป็นการชี้นำที่ถูกต้องหรือไม่ ถ้าสินค้าที่เวียดนามขายได้ เจ้าของเป็นแบรนด์เนมของชาวต่างชาติ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าการเปรียบเทียบความเจริญของเวียดนามกับประเทศไทยจะมีประโยชน์อะไร ไม่ใช่ว่าประเทศไทยจะอยู่เฉยๆรอให้เวียดนามแซงหน้าไป แต่สิ่งสำคัญมากกว่าคือขอให้ปีหน้าชีวิตของคนเวียดนามดีกว่าปีที่แล้วก็พอแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าไม่กลัวจนแต่กลัวคิดว่ารวย ไม่กลัวจนแต่กลัวคิดว่าตัวเองเก่ง พอเปรียบเทียบแล้วยังไม่รู้ว่าเวียดนามอยู่ตรงจุดไหนก็น่ากลัวแล้ว ผมเป็นคนมีความรู้น้อยเลยไม่กล้าพูดว่าถูกหรือผิด แต่ก็บอกได้ว่าวิดีโอนี้ทำให้ผู้คนได้รับความรู้มากขึ้น ขอบคุณที่ได้ทำวิดีโอนี้ แล้วก็มีคนเวียดนามมาคอมเมนต์ตอกย้ำความคิดของยูทูบเบอร์ว่า มีใครบ้างที่ทำงานหนักและพยายามสุดกำลัง แต่กลับยากจนอยู่เสมอ อันนี้ก็ตีความได้นะครับว่าเขาหมายถึงประเทศเวียดนามหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อไปครับกล่าวไว้ว่าประเทศไทยเป็นเป้าหมายที่ใกล้เคียงที่สุดของเวียดนามในการแซงหน้าทางเศรษฐกิจ แต่ถ้าคิดจะแซงหน้าเกาหลีหรือญี่ปุ่น ยังเป็นเรื่องที่อยู่ห่างไกลจากเป้าหมายอีกหลายสิบปี คอมเมนต์ต่อไปกล่าวไว้ว่าคงต้องใช้เวลาอีก100 ปีเศรษฐกิจของเวียดนามจึงจะเจริญเท่ากับเศรษฐกิจของประเทศไทยในเวลานี้ แล้วก็มีคนเวียดนามมาคอมเมนต์ไว้ว่าเวียดนามจะแซงไทยไม่ได้แน่นอน คอมเมนต์ต่อไปก็กล่าวไว้ว่าเรื่องความจริงในเวียดนามขณะนี้คือมีการโจรกรรมชุกชุม มีโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ดี การวางผังเมืองที่ไม่เป็นระเบียบ เสียงแตรรถยนต์ที่น่ารำคาญ ขณะขับรถ มีคนจนจำนวนมากบุกรุกทางเท้าเพื่อตั้งร้านขายสินค้า รถไฟความเร็วสูงที่กำลังสร้างอยู่ในเวียดนามในตอนนี้ใช้เวลาเป็น10 ปีแล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จ นี่ไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง แต่ความจริงก็คือเวียดนามจะเจริญแบบนี้ได้ ต้องใช้เวลาอีก100 ปี เพราะพวกเขาไปไกลมากแล้ว ครับและนี่คือความคิดเห็นต่างๆของคนเวียดนามนะครับ หลังจากการดูวิดีโอของยูทูบเบอร์ชาวเวียดนาม ครับสำหรับวิดีโอเรื่องนี้ก็จบลงก่อนนะครับ สิ่งสำคัญที่อยากจะบอกท่านผู้ชมก็คือ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่อง Smart Point View ของเรานะครับ แล้วจะได้มาติดตามชมวิดีโอเรื่องต่อไปของเรานะครับ แล้วมาชมกันใหม่ในวิดีโอเรื่องต่อไปของทางเรานะครับ สวัสดีครับ One more sauce.